สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้ก็จะมาอยู่กับฮีโร่บายอีกแล้ว ช่องน้ำมันกับณิชา เฮ้ยเพื่อนกดไปเรื่อยอ่ะ ขอเปลี่ยนตัวเป็น Infinity เดี๋ยว Infinity
เฮ้ย เฮ้ย
Infinity สาม ศูนย์สาม
Attack on Titan ก็มาว่ะ ดาบพิฆาตอสูรก็มีด้วย
เออ มีได้ด่านตั้งชื่อเป็นภาษาไทยเพื่อนกดมั่วอะไรวะ ท่านผู้ชม นี่จะได้ไงอ่ะ
เลี้ยงเพื่อนทำอะไรอะด่านเผาโลกเหรอ
เฮ้ย อยากทำ อยากเผาโลกอ่ะท่านผู้ชม ไม่ดีอีกแล้วอ่ะ
แค่นี้มาเผาแค่นี้สามหลังเลยอะ
คลิปนี้จะน้อยหน่อยอ่ะ เออเฮ้อโฆษณาลืมปรับให้มีโฆษณาเฉย
Are you ready for the
แป๊บหนึ่ง
ultimate fashion runway walk-off?
รำคาญ
Dress to impress against your opponent.
นี่คลิปนี้ก็จะมีโฆษณานิดหน่อยนะ
แต่เสียง เพื่อนจริงๆเพื่อนต้องต้องปิดเสียงเอ้ยปิดเน็ตนะ
ไม่เป็นไร โอ้โห creeper
น้องคิปปี้โดนไฟไหม้อะ
เฮ้ยไงวะ ซอมบี้ดันแมงมุม
เนาะ
แกะนี่เองกินลาวาไปซะ เอานี่ไปกิน อะไรวะเฮ้ย โหมด นี่โหมดหนึ่งใช่ปะ นี่ ดูแสงสว่างเหมือน infinity ถ้าใครไม่รู้นะ มาว่าเอา หนาฉันเป็นไร
มันเหมือนเพื่อนวาดเอานวาวาดเป็นรูปบ้านเลย
มันไม่ใช่บ้านเว้ย
มันเหมือนเฮ้ยเป็นรูป